เออ
<laughs> มันเข้ามาถึงควยพิน
แต่กดร้อยมา
ต้องค่อยลงเล่ต้องค่อยลงเล่เนี่ยต้องค่อยขึ้นโดน
อืม
มันขึ้นตามแท่งไฟ
นั่นแหละ
นี่นี่นี่มันลงมาแล้วตามแทงควายแล้ว เห็นไหม
อ๋อ
มันตามแทงควาย
ต้องค่อยลงเล่
เอาไปไปลูกไปไป
ได้รถลูกก็ไม่คุณกินจัด
อืมอืม
รอเต็มรับมารับมาวังให้หลา
อืม
<laughs> ขึ้นนะตัวนี้ขึ้น
ตัวรถเลยโลกนะตัวรถนะเออ
คือหนังกลางวันไม่มี
มันเป็นธรรมชาติของมันนะ
ธรรมชาติของมันมันประจนภัยมันเองแหละ
มันเป็นไปของมัน
อืม
ตัวนี้ติด
โอ้ยก็ได้
เกินหลักขึ้นล็อกหน่อยเลย
จักเซ็กไงอยู่ในนั้นจักเซ็ก
อืม
นี่เรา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 เนี่ย
ตรงนี้ลูกก็ตรงนี้
ขึ้นตามแท่งไฟเนี่ยต้องขึ้นบน
ลงมาเลย
ลงลงล่างลงล่าง
ดองดองดองเยี่ยมันดองเยี่ยมดองเยี่ยมมัน
โม่อะไรนั่นนะ
อืม
ให้แท่งไฟลงล่างเนี่ยแท่งต้องแท่งไฟขึ้นบน
<laughs>
เอาไป
มันรับอันนี้เลยเหรอเดี๋ยว
เฮ้ยโอ้ยมึงกันนั่น
ตาย ตาย
ไหน ไหนไม่หมอว่าปลอมปลอยปลอมผิดทีเดียวนะ
เนี่ยไปเลย
โม่ทำตั้งเลยบอยตรงนู้นทำตั้งเลย
ไม่ไม่ของปลอมทีเดียวเลยคนละตัวตัวไม่ใช่
เลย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 
ถึงทางอยู่ใครเดียว